ในส่วนปลายเตียงกัน ในจุดนี้ มาในส่วนแรกเลยก็คือจะเป็น ตู้โชว์ด้านข้างนะครับ ฝั่งหน้าต่าง ตัวตู้โชว์นี้ด้านบนก็คือจะเป็นตัวช่องโล่งไว้สำหรับวางของโชว์กระจุกกระจิกได้ เป็นชั้นกระจกใสนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นตัวบานปิดบานเปิดสามารถแบบเก็บของได้นะครับ ถัดจากตัวตู้โชว์แล้วก็คือจะเป็นตัวกรุ
ด้านล่างใหม่ได้ไหม ด้านล่าง
อ๋อด้านล่างใช่ไหมฮะตัวนี้ ตัวด้านล่างนี้จะสามารถเก็บของมีชั้นปรับระดับได้นะครับ โอเค ถัดมาจากตัวชุดตู้โชว์นี้ก็จะเป็นตัวกรุผนังปลายเตียง ซึ่งเป็นตัวผนังหลังทีวีปลายเตียงนะครับ จุดนี้มันจะมีฟังก์ชันทั้งหมด 2 ส่วนด้วยกันก็คือ 1 เป็นชุดกรุผนังยาวเลย และตัวคอนโซลทีวีที่แบบมีลิ้นชักเก็บของให้ ทุกช่องเลยนะครับ แล้วก็เป็นช่องโล่ง นะครับ